วันนี้ผมจะมาพูดถึงกันดั้มในจักรวาล UC ซึ่งวันนี้จะพูดถึงกันดั้มภาค CCA กับกันดั้มภาค F91 เริ่มจาก CCA ก่อนเลยก็อย่างที่บอกไปว่า c อ่า CCA กับ F91 เนี่ยผมก็เคยเห็นใน GGen มาก่อนอยู่แล้ว แต่แค่ไม่รู้เนื้อเรื่องไงแต่ณนะช่วงนั้นผมก็เริ่มได้ดูทีละภาคทีละภาคแล้วแะละเช่นอได้ดู08ทีมไปแล้วได้ดู0079ไปแล้วทีนี้ผมจําได้เลยวันวันนั้นนะต้องอย่างนี้ก่อนตอนนั้นอนะ่ะจังหวัดผมเนี่ยผมซื้อกันด,ดั้มดูผมยังไม่ได้แบบเอ,อยังไม่ได้ซื้อร้านที่เป็นร้านใหญ่หรือร้านชั้นนํานะ แต่เป็นร้านประจำอที่เขาขายตามตลาดตามขลองถมอะไรอย่างเงี้ยซึ่งซึ่งผมก็ไปจำได้ว่าช่วงช่วงนั้นน่ะมันเป็นช่วงที่กำลังซื้อซีดเดตตินี่อยู่แล้ววันนั้นพอไปปุ๊บมันก็เห็นอะไรแปลกๆอุ้ยพอดูอุ๊ย,ยนี่มันภาคไอ้นั่นนี่ว่าภาคอะไรก็ไม่รู้อะที่อามูโรตอนโตมันสู้กับชาอะไรเงี้ยเออก็เห็นหน้าบกว่าม,มีนิวมีซาซาบี้อะไรอย่างงี้ถูกไหม ซึ่งภาคเนี้ยผมหวังไว้มากเลยตอนดูครั้งแรกเนี่ยภาคนี้ผมผมหวังไว้มากเลยคือตอนดูครั้งแรกเนี่ยหรือดูอีกหลายๆครั้งอะ่ะหรือตอนเข้าใจเนี่ยเพราะว่าภาคนี้มันดีนะมันสนุกนะหุ่นก็สวยเนื้อเรื่องก็มันเออแต่มันอาจจะมีจุดแปลกๆไปนิดนึงแต่ถ้าถามที่ดูตอนแรกครั้งแรกเนี่ยผมผมง,งนะเพราะผมอ่าน เออเรื่องย่อข้างหลังแผ่นเนี่ยมันบอกประมาณว่าเหมือนปียูซีศูนย์ศูนย์เก้าสามในยูยูชาก็มาปรากฏตัวใช่ไหมไอ้เราก็นึกว่ามันจะเริ่มแบบว่าอ่าโลกหรืออวกาศสงบสุขอยู่แล้วชาปรากฏตัวมาแล้วเริ่มแผนการไหมครับมาถึงมันเข้าเรื่องเลยมาถึงคือชาปรากฏตัวออกมาแล้วเป็นระยะเวลาหนึง่งคือมันเริ่มแผนการอ่า มันเริ่มสงครามไปแล้วชามันกําลังจะเอาฟิปลูน่าเนี่ยพุ่งชนโลกตอนที่ผมดูครั้งแรกคืองงคือเฮ้ยอะไรใครยังไงมันมันมาอย่างนี้เลยหรออะไรแบบเนี้ยแต่พอตอนตอนหลังเข้าใจเนื้อเรื่องมากขึ้นเข้าใจจักรวาลมากขึ้นผมว่าก็เป็นภาคที่ดีนะเป็นภาคที่สนุกดีส่วน F91 เนี่ยนะส่วน F91 ผมเคยเห็นหลายๆคนพูดประมาณว่าเหมือนไม่ค่อยชอบไม่ค่อยสนุก แต่สําหรับผมภาคเนี้ยผมถือว่าเป็นภาคที่สนุกภาคหนึ่งเลยตรงที่ผมไม่ไม่เคยรู้ไม่เคยสนใจอะไรภาคนี้มาก่อนเลยตอนนั้นน่าจะเป็นช่วงปี2012ันสิหรือเปล่าไม่แน่ใจเด็กเขาออกภาคนี้มาผมเห็นผมก็เลยลองซื้อมาเพราะมันก็ตอนนั้นคือผมเริ่มเบื่อเบอื่อกันดั้มแล้วนะแต่คือไม่คือคือไม่ไม่ไม่เคยดูภาคนี้มาก่อนเราก็เห็นภาคนี้มาเป็นสิบยี่สิบปีแล้วก็เลยแบบเออขอขอดูสักหน่อยสิ สำหรับผมนะผมชอบนะเอฟเ่งหนึ่พระเอกก็โอเคนางเอกก็สวยดีเพลงก็เพราะหุ่นก็เท่ภาพก็สวยและเนื้อเนื้อเรื่องเนื้อเรื่องไม่มีงงเริ่มให้เราเห็นตั้งแต่จุดแรกย็นจุดสุดท้ายอะไรแบบนี้อาจจะแบบอืมแต่ถ้าพูดรตรงคืออาจจะเพราะเนื้อเรื่องไม่ได้เข้มข้นเล้าใจหรือว่า เนื้อเรื่องอาจจะดําเนินช้าๆไปบ้างแต่ผมชอบนะเพราะ F91 เนี่ยเคลื่อนที่เคลื่อนไหวมูฟเมนต์ในผิวได้ใจมากแต่เรื่องเนี้ผมเอาใจช่วยสาพันนะมันเหมือนแบบกองทัพคอสบนแวนกาดใช่ปะม,มันก็ไม่ได้ใหญ่มากอะแต่เทคโนโลยีมันล้ำอะมันสามารถถล่มสาพันไปเยอะมากสาพันนี้แทบสู้ไม่ได้เลย ถ้าเรียกว่าไม่มีกลุ่มพระเอกไม่มีซีบุกไม่มี F91 หนึ่งนี่สาพันอาจจะโดนบุกถกถึงโลกเลยหรือเปล่าสำหรับผมผมชอบนะภางเนี่ยเพราะไม่รู้เรื่องมาก่อนเคยดูครั้งแรกภาพสวยมากเนื้อเรื่องอาจจะไม่เร็วแต่มันสำหรับผมมัน,ม,นมันสนุกดีอะมันตื่นเต้นแต่ไม่เล้าใจเอาใจช่วยดีก็แค่นี้นะครับเล่าสู่กันฟัง